สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DineTOGETHER อี พี ที่ ยี่สิบสาม เข้าไปแล้วนะครับผม มา เรามาดูกันเลยเนาะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากละนะครับผม มาดูรายรับกันนะว่า อ่า ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เออ จากการที่ผมตัดสินใจในการทำฟาร์มในลักษณะอย่างนี้นะครับผม โอเค มาดูกันนะ อ่า ผมทำยอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่วันอาทิตย์นะครับ อ่า วันอาทิตย์ ของวันนี้นะ เอ่อ ทิปที่ผมมีนะครับผมรวมทั้งหมดเลยเนี่ย ผมได้มาที่ สามแสนเก้าหมื่น ทิปนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะ เออ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับผมว่าความต่างเนาะ เออ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย กับอาทิตย์นี้เนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะ อ่า นี่นะครับผมอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมมีทิปอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ทิปนะครับ อืม ตามนี้แหละนะ โอเค มาลบกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เอ่อ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ปึ๊บเข้าไปนะ ส่วนต่างอยู่ที่ สองแสนหนึ่งพัน ทิปนะครับ เออ สองแสนหนึ่งพัน ทิปเลยนะ เนี่ย แค่อาทิตย์เดียวนะครับผม นี่คือการตัดสินใจนะครับ มา มาดูกันนะ รายรับรายจ่ายนะครับผมนี่ผมใส่ทิปไปแล้วนะ สองแสนหนึ่งพัน ทิปนะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้วนะครับผมแปลงมาเป็น ยู เอส ดี นะครับผมก็อยู่ที่ สามสิบสอง เหรียญนะครับ อ่า โอเค ก๊อปไปนะ มา สามสิบสอง เหรียญใช่ไหมอ่า เรามาดูกันนะครับผมว่าผมได้เงินเพิ่มขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ อ่า ขออนุญาตอ้างอิงจาก อ่า ราคา Binance เลยแล้วกันนะครับผม ก็ราคา Binance เนี่ยอ่า ถ้ามันจะแปลงมาก็จะเป็นจากเหรียญ บี ยู เอส ดี นะครับผม ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ อ่า ผมก็จะใช้ สามสิบสี่ เท่านั้นนะครับผม ก็คูณเข้าไปเลยนะ คูณไปที่ สามสิบสี่ นะครับ ปึ๊บ เห็นไหม เอ่อ อาทิตย์เดียวนะครับผม หาเงินได้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาทนะครับ อ่า แต่ถ้าหากว่าผมรวมทิปทั้งอาทิตย์เลยนะครับผม เนี่ย ทั้งหมดที่มีก็คือ สามแสนเก้าหมื่น ทิป ถูกไหม เออ โอเคนะ มา มาใส่กันนะครับ นะ สามแสนเก้าหมื่น ทิปนะครับผม ปึ๊บ ผมจะได้อยู่ที่ หกสิบสอง เหรียญนั่นเองนะครับผม หกสิบสอง เหรียญ อ่ะคูณสี่คูณสามสิบสี่นะครับเออปึ๊บ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเออ นี่หนึ่งอาทิตย์นะครับผมอ่ะมันก็ช่วยเป็นรายได้เสริมได้นะเออหนึ่งอาทิตย์เนี่ยได้ สองพัน นะครับผมก็ได้ค่าขนมเนาะอ่าแต่ว่านะครับ แต่ว่า ไอ ดี ผมอ่ะมันยังไม่เต็มนะครับผมมันยังไม่ฟูลนะเออ ไอ ดี ที่ห้าเนี่ยยังไม่มีนะครับผมแล้วก็ ไอ ดี ที่หกยังไม่มีนั่นเองนะ ก็ ในรอบนี้นะครับผมผมจะมาทำ ไอ ดี ที่หกด้วยนะครับเออเพื่อที่เขาจะได้เป็น ไอ ดี ฟาร์มต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะก็ เมนูที่ผมจะทำนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าจอใหญ่ก่อนเมนูที่ผมจะทำนะสำหรับ ไอ ดี ที่หกนะครับผมก็จะมาทดลองกับ อ่าตัว beef steak นั่นเองนะครับผมหรือว่าสเต็กเนื้อของเรานะเออ นี่นะครับผมซึ่งผมได้เตรียมเชฟไว้แล้วสองคนนะครับเนี่ยที่สามารถทำเนื้อสเต็กได้นั่นเองนะครับผมโอเค แล้วก็ในตารางนะครับนี่ผมได้ทำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในตารางเนี่ยอาจะอยู่ลำดับที่สามนะนับจากข้างล่างนะครับผม beef steak เนี่ยเขาต้องการอ่า แปลงผักนะครับเออฟาร์มผักอ่าฟาร์ม spice นะครับหรือว่าเครื่องเทศนั่นเองนะแล้วก็มีฟาร์มเนื้อนะครับ สุดท้ายก็คือซอสนะฟาร์มซอสนะครับผมเราจะต้องสร้างฟาร์มอยู่ทั้งหมดสี่ฟาร์มด้วยกันนะซึ่ง ไอ้เจ้าสี่ฟาร์มนี้นะครับผมเนี่ยบอกได้เลยว่าพื้นที่แค่นี้มันไม่พอแน่ๆนะครับ เราก็จะมีการขยายนะเออก็คิดว่าคงจะต้องซื้อไอ้ตัวนี้ไว้นะครับนี่ ขยายร้านสักนิดนึงนะครับผมไม่งั้น ถ้าหากว่าเอาสี่ฟาร์มมาลงร้านแค่นี้นะครับผมเต็มพอดีอ่ะเออมันคงไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอนเหรียญมาใส่ใน ไอ ดี ที่หกกันก่อนนะแล้วก็เราจะไปดูวิธีการสร้างกันนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะส่วนยอดนะครับผมยอดที่ผมได้เดาไว้นะครับคำนวณไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเออเรื่องของฟาร์มเรื่องของอ่ามีการอัพกระเป๋าเก็บวัตถุดิบด้วยนะครับผมผมคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมี สามแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้น สองแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยโอ้ยสบายสบายนะครับผมไปเราไปดูกันครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้รวบรวมทิปจาก ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับผมรวมมาใส่ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็จริงๆแล้วยังรวมไม่หมดหรอกนะครับผมแต่ว่ายอดที่เราต้องการหาอยู่หรือว่าเป้าหมายที่เราได้เนี่ยคือมันมันเกินแล้วนะครับผมเออมันเกินแล้วนะยอดที่ผมอยากได้ก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ทิปนะครับแต่ว่าตอนนี้ยอดที่ได้ก็คือ สองแสนแปดหมื่น แล้วนะเออ เจ็ดพัน ทิปแถมอยู่ด้วยนะครับผมอ่ะมันก็เกินเกินเป้าแล้วใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นผมก็หยุดโอนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็ทิปมาอยู่ใน ไอ ดี ที่หกหมดแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะทีนี้เราก็ทำการกดคืนเข้าไปนะครับผมนี่เอาเข้าเกมนะอ่าจะให้ดูนะครับผม ไอ ดี ที่หกตอนนี้มีอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ทิปนะครับผม สองหมื่นสามพัน ทิปนะอ่าจำไว้นะครับผมอ่ะกดใส่ลงไปนะครับผมโอเคครับเปิดครั้งแรกกดครั้งที่หนึ่งนะครับยอมรับเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีครั้งที่สองนะครั้งแรกเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวนะครับผมอ่าครั้งที่สองก็จะเป็นการ confirm นะว่าเราจะเอาเหรียญเข้าไปนะครับโอเคเหรียญนอกเกมนะจ๊ะเอาเข้าไปในเกมเลยจ้าสาขาที่หกก็จะได้มีอยู่มีกินกับเขาสักทีนะครับผมนี่เข้ามาแล้วนะครับผมอ่ะมาให้ดูนะตอนนี้ก็มีอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ทิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรามาเริ่มโครงการกันเลยนะครับผมอ่าเริ่มแรกเลยนะคือขยายร้านก่อนนะครับขยายร้านก่อนนะอ่ากดไปครับ confirm ปึ้งปึ๊บน่ะได้แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตจดไว้ด้วยนะเออจดไว้ด้วยนะครับผมอ่ะหนึ่งหนึ่งเท่าไหร่หนึ่งหมื่นแล้วนะโอเคนะครับจดรายรับรายจ่ายไว้ด้วยนะหนึ่งหมื่นแล้วก็อ่าซื้อฟาร์มใช่ไหมโอเคซื้อฟาร์มนะครับผมอ่าซื้อฟาร์มผักนะอ่าเดี๋ยวเอาแปะไว้ก่อนซื้อฟาร์มผักแล้วก็มีอะไรอีกสไปซ์โอเคสไปซ์ตัวนี้ซื้อไว้นะครับผมปึ๊บแล้วก็มีอะไรอีกอ่ามีขายเนื้อนะร้านมีฟเนื้อเนื้อเนื้อโอเคครับเนื้อหมูปึ๊บแล้วก็มีซอสนะครับผมนี่ซอส ปึ๊บ โอเคครับผมก็ไปแล้ว สองแสน นะครับผมบวกไป สองแสน ป้าบเข้าให้อ่ะ โอเค ต่อมานะครับผมเราก็จะมาอัพกันนะครับเออ มา มาดูวิธีการนะครับผม ว่าอ่าเราควรจะอัพอะไรบ้างนะ เออเริ่มจากตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ เอ่อบีฟนะครับผม เดี๋ยวกดให้ดูแบบนี้น่าจะง่ายกว่าเนาะ อ่าบีฟไหนดูซิ รายการของบีฟเนี่ยเขาจะต้องการใช้ผักเนี่ยเขาต้องการใช้อยู่ที่ห้าวัตถุดิบนะครับผมเราก็มาดูกันเลยนะครับนี่นะผักใช่ไหมอ่าผู้เล่นเนี่ยจะเห็นว่าผักเนี่ยเอ่อการที่ทำหนึ่งครั้งนะครับจะได้แค่หนึ่งวัตถุดิบเท่านั้นถูกไหมผมก็จะอัพไปห้าช่องเลยนะครับผมเราก็จะบวกเข้าไปนะครับผมอ่ะ สองพัน ใช่ไหม กด confirm ไปนะครับผมแล้วก็ สามพัน นะครับและ สี่พัน นะ โอเคไปเครื่องคิดเลขด้วยนะครับผมมา อ่าบวกเข้าไปนะครับผม สองพัน แล้วก็บวก สามพัน และ สี่พัน นะครับ มาได้ห้าชิ้นแล้วนะ อ่าโอเคปิดนะครับผมอ่ะต่อมาก็จะเป็น spice นะครับผมหรือว่าเครื่องเทศนั่นเองนะก็ใช้อยู่ที่เจ็ดวัตถุดิบนะครับผมอ่า spice spice นี่ อ่าเราก็จะอัพนะครับผมนี่ spice เนี่ยเขาบอกว่าใช้อยู่ที่เจ็ดวัตถุดิบใช่ไหมเจ็ดชิ้นใช่ไหมแล้วเราทำครั้งหนึ่งอ่ะเราจะได้คูณสองนะครับเออเพราะฉะนั้นก็ปลดสองช่องก็พอนะครับผม โอเคนะก็บวก สองพัน นะครับผมแล้วก็บวกอีก สามพัน นะ ปึ๊บ โอเคครับผมบวก สองพัน แล้วก็บวก สามพัน นะครับ จบมา เอาละ ต่อมานะครับผมไหนดูซิ อ่ะ มีดนะครับผมหรือว่าเนื้อนั่นเองนะก็ใช้อยู่ที่ แปดวัตถุดิบนะครับอ่าเนื้อมาก็ ทำครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้สองชิ้น ทำครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้สองวัตถุดิบนะครับผม โอเคเนาะก็ปลดแค่สองช่องนะครับเหมือนเดิมนะ สองพัน แล้วก็ สามพัน นั่นเองนะครับผมปึ๊บ บวกเข้าไป สองพัน นะครับ แล้วก็บวกอีก สามพัน ปั๊บอ่า โอเคและสุดท้ายนะครับผม ก็คือเจ้าตัวซอสนั่นเองนะซอสเนี่ยเขาใช้อยู่ที่สี่วัตถุดิบนะครับผมอ่า ซอสนี่นะครับ ซึ่งซอสเนี่ยทำหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้มาสองวัตถุดิบถูกไหมแล้วเขาใช้สี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นซอสเราจะไม่ปลดนะครับผมเราจะไม่อัพช่องนะเออจะให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ จะได้ง่ายๆสบายๆนะครับผมอ่ะเข้าใจกันเนาะอันนี้นะครับ ในส่วนของฟาร์มนะครับผมอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนของฟาร์มนะครับ อัพเสร็จแล้ว ต่อมานะครับผมเราก็จะมาอัพช่องกันต่อนะ ซึ่งช่องเนี่ยเอ่อผมจะใช้อยู่ทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยช่องอยู่แล้วนะครับผมเป็นค่ามาตรฐานเนาะเอ่อโอเค เดี๋ยวขออนุญาตย่อลงมาหน่อยนะอ่าอันนี้ปิดไว้นิดนึงนะครับผมมันมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะเออ item ไอพวก shortcut อะไรเนี่ย ผมชอบเอาไว้อยู่ที่หน้าจอนะครับ โอเค มามาดูกันนะครับผมปลดครั้งที่หนึ่งนะ ใช้ สามพัน นะครับปึ๊บอ่าเราก็บวกเข้าไป สามพัน นะครับผม ครั้งที่สองนะครับ สี่พัน สามนี่ ห้าพัน นะอ่าได้ห้าสิบช่องแล้วนะครับผม แล้วก็ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน และ เก้าพัน นะครับผม และสุดท้ายนะครับ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะ เออ ได้ร้อยช่องพอดีนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเคครับผมนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำฟาร์มมีฟนั่นเองนะครับผม นี่ ก็ใช้ไปทั้งหมดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่า โอเค กดมาดูนะ นี่นะครับผม ผมตั้งไว้อยู่ที่ สอง สองแสนเจ็ดหมื่น นะ ก็คือลืมนะครับ ลืมขยายร้านนั่นเองนะ เออ ขยายร้านก็ราคา หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าสำหรับฟาร์มมีฟนะครับ ก็ใช้ทิปอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ทิปนะ ในการเล่นนะครับผม โอเคครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ